หันมายิ้มหน่อย <laughs> ให้ยิ้มไม่ใช่ทำตาเหลือก โอ้ยน่ากลัว What about shop like this? Iced tea, green tea, chocolate, vanilla, Steven like แล้วก็ขาย shop like this. สวัสดีค่ะ อือ
แม่ดู
ฮึ ไหน
นี่ ชีสเรนโบว์
ที่ไปกินก็ตัวนี้ไงที่หนูสั่งตัวนี้ไง ที่สตีเว่นสั่ง
เอ้ยหนูอยากกินดู
ก็กินเลย
ร้อนร้อนร้อน
ยืดหรือเปล่านะ
อ้าว
ร้อนใช่ไหม
ข้างนี้มันร้อนอ่ะ
ไส้ แล้วก็ชาเย็นนี่อร่อยนะคะชาเย็น
เอ้ยเอ้ยหนูเห็น
ชาเย็นก็อร่อย
เฮ้ยหนูเห็นแล้ว หนูเห็นมันชัดๆแล้ว
ชาเย็น
ว้าว เฮ้ย
ระวังหกเดี๋ยวมันก็หกหมดนะสิเอาวางบนนี้เร็วระวังบนนี้
เฮ้ยยืดมาก
เฮ้ยอะไรของหนูเนี่ย
เฮ้ยยืดมากโอ้ย
ยืดนะ เคปไส้แตก แต่อันนี้มันเป็นปังปังชีสยืดได้ขนมปังยืดได้
ใช่
เคปไส้แตกสถานที่กระทู้ภูเก็ต อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ยัมมี่ยัมมี่เฮ้ย ชวนย่าหน่อยชวนย่าหน่อย อันย่าดูซีเรากินอะไร ดูซีว่าสตีเว่นกินอะไรขนมปัง ยืดได้ ใช่ไหม ขนมปังยืดได้ อื้อหือ กินน่าอร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ไหม อัญญาดูซีอัน Steven กินอะไรไฟฟ้าดูซี
การ
ฝรั่งกินขนมปัง เอา เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Steven สยามลำเลด้วยนะครับ
เมื่อกี้ยืดเลย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ดูกล้องด้วย ดูหน้ากอด บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อิ่มไหม เอาอีกไหม
เนี่ยเหรอ
<laughs> อิ่มแล้วเหรอครับ กินน้ำไหม ชาเย็น
มาไหม
ชาเย็น อร่อยไหมนั่นทิชชู ทิชชูก็ได้นะ
หยิบแผ่นเดียว
เก่งมาก